ລາບແລ້ວທຸກຄົນ. ສ່ວນຕົວນັ້ນກະເອັດລະໂຄບໍ່ຄົນ. ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳນຳກັນທຸກຄົນ. ຂໍອະນຸຍາດກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບັດນີ້ເດ້. ຫຼາຍໆຄົນມື້ນີ້ ກິນຫຼາຍຄົນ กินข้าวสามัคคี ສຸກສະบายดีและสวัสดีเพื่อนๆ FC ทั้งชาวไทยและชาวลาว รวมทั้งชาวต่างประเทศนำเด้อทุกคนเด้อ ເອົາ ຄລິບນີ້ຂ້ອຍກະຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຄືເກົ່າທຸກຄົນ. ວັນນີ້ຂ້ອຍຊິໄດ້ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຖ້າທີມງານເຮົາເກັບເຂົ້າເລີຍທຸกຄົນເອີຍ. ມື້ນີ້ຂ້ອຍຊິໄດ້ເຮັດລາບປາເລີຍທຸกคนเอ้ย ກະຊັ້ນກ່ອນຮັບຊົມຄລິບວິດີໂອນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ໃຫ້ຊ່ອງ SouphanBanna ແດ່ເດີທຸกคนเด้อ ເອົາ ຫຼັงจากที่กดไลค์กดซับสไครบ์แล้วก็ຮັບຊົມຄລິບວິດີໂອເຕັມໃນການເຮັດລາບປາເລີຍເດີທຸກຄົນເດີ. ໄປເລີຍທຸກຄົນ. ໝາກເຜັດທຸກຄົນເອີຍ ເຂົ້າຂົ້ວຕຳແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ. ເຮົາຊິໄດ້ລາບປານິນທຸກຄົນ ເອົາປານິນມາລາບ. ປານິນທຸກຄົນເອີຍ ໂຕໃຫຍ່ເຕີບນະ ໂລປາຍທຸກຄົນ. ບັດນີ້ຂ້ອຍຊິໄດ້ເຊາະເກັດອອກທຸກຄົນ. ຫຼັງຈາກເຊາະເກັດແລ້ວກໍແຍະແລ່ເນື້ອອອກ ແລ່ເນື້ອເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວກໍເຮົາຈະໄດ້ຟັກ ໄດ້ລາບກັນ. ຕິດຕາມກັນຕໍ່ໄປທຸກຄົນ. ເຊາະເກັດທຸກຄົນ ໃຊ້ໂບ່ງງ່າຍກວ່ານະ. ອອກຜັກຫາທຸກຄົນ.
ຮຽບຮ້ອຍ. ມັນກໍແລ່ໜັງອອກມັນ. ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ແລ່ເນື້ອອອກທຸກຄົນ.
ເຂົ້າມາບໍ່? ເອະ ຊື້ເຂົ້າມາບໍ່? ອ່ະ ນະ ທີ່ເຂົ້າເນື້ອດີ ເນື້ອດີ.
ອໍ ຂໍຄິດຢູ່.
ແບບນີ້ ບຸກຈາຈະມາຄື ຍາກນະ ພະ ໄດ້ກິນນ້ຳ.
ນີ້ບໍ່ຕັກກິນເລີຍ.
ຢາກກິນນ້ຳ. ເອົາບຸກກະໄປກິນນ້ຳນີ້.
ຕົວນີ້ເຮົາຊິຕົ້ມທຸກຄົນເລີຍ.
ປານິນ ໄປ
ເອີ ຕົວນ້ອຍ ຊີ້ນເຮົາຊິຟັກໄດ້ໄໝ?
ນີ້ແກ້ວກໍບັກໃຫຍ່ນີ້
ເມນູນີ້ລາບ ລ້າງກ່ອນເລີຍ ຊີ້ນເຮົາລ້າງກ່ອນໃຫ້ມັນ ເຊີງໄວ້ແມ່ຕິງ ເຊີງໄວ້ແມ່ ເຊີງໄວ້ແມ່ ເຂົາເຫັນເຂົາແອວເດັກນ້ອຍນະ ເຊີງກໍມີເຫັນແລ້ວກໍແລ້ວນະ.
ลาบ ลาบ ผักกับมีแต่ได้เอา เอาแต่ผักโบกับผักหอม มันจะได้ซอยก่อนทุกคนเลย ซอย ซอย ซอยให้หมดเลย จะฟักบาดเดียวนะ
เนี่ยโบทเล็กกับเรามานะ ไอ้มือนี่เป็นหมด แบบนี้ใช่ปะ
ดังแล้วแล้วจะได้เห็น
โอ้ย ลูกบอกเนาะ
เจ้าก็ดังแล้วจะได้เห็น
แล้วมีตัวฟักจะมานะ
มีอะไร
เออ ก็ย่ามันก็นั่นโน้ตอะ
โย คันเฮามีเห็นก่อนแล้วมีดังแล้ว
ใครสิไปเจ็ดโน่นนะ
พอ พักก่อน นี่ก็ค่อยก็ได้ซอยเครื่องหอมนะทุกคน ซอยจะคือใส่น้ำ มีผักโบผักหอมนี่
ทางช่อง มาสลีกันนะ ไม่รู้ภาษา
ตำใส่กระโคเรียบร้อยตอนนี้เนาะ ก็ตำมะเขือใส่ จะได้เป็นผู้กินเลยทุกคนเลย ต้มน้ำ
คนไปก่อนก็โยมมีไป
คือน้ำเย็นเนาะ น้ำเย็นเชื่อลาบ โจกน้ำทุกคนนะ มันน้ำเย็น มันจึงลาบได้ ถ้าน้ำเย็นมันลาบไม่ได้
ผ้าได้เนี่ย เอาผักอันนั้นได้ เอาผักอีตู้นะเนี่ย ผักอันนี้เขาแม่ได้ ผักอีตู้เป็นขนาดบ่ อุ้ย ขนาดเป็นขนาดนะผักอีตู้ อันนี้ผักอันนั้น
ส่วนหูมันเอาแกงเสื้อมาโบกทุกคนนะ
ไปป่าไม้ ไม่
แกงเสื้อมาโบก หูปลา
ต้นขนาดนะ ผักอีตู้ดมเบิ่ง อันนี้
นี่สิลาบ
นะ นี่นะผักอีตู้ไทย นี่เขาน่ะ ผัดกะเพรา อันนี้นะ นี่ผักอีตู้ นี่ตัวนี้ นี่ นี่เอาแบบนี้ นี่ ไปเขาบอกนี่นะ เออ ไป นั่น นั่นขนาดมันน่ะ มีอยู่นะ
สาทุกคน
ไปเอาโกง
โจกเลยนะ
โกงน้อยอะ เขาแม่หักหัวทางเฮาโลดนะ อยู่เบื้องขวานะ เฮาไปแล้วนะ
แบบนี้สิไวก่อน
โอ้ย โอ้ย
ตำแจ่วเพิ่นนะ
เอ้า คือเก่งเลย
ตำแจ่วใส่แกงเนาะ โอเค ดิบ
10 พันหรือ4 5 โล
คกกับคกนอนไปนี่นะ เทมัด หากระจิตาปะเทไว้พี่น้อง ระวังมักพี่เข้าตาเด้อ
เอาไป
ไปจ้ะ
วันนี้เราก็จะได้ นำเสิร์ฟเลยทุกคน ค่อยๆเอาเสิร์ฟทีละน้อยทีละน้อย ตำไปนำ สูตรเฮ็ดลาบไปลาวๆ อันนี้นะทุกคนเอาทีละน้อยทีละน้อยไปนำ ลาบเลยนะทุกคน ส่วนตัวนั้นก็ เอ็ดละโคบ่คน นี่โคเลยคนกินสุกเพราะว่าเด็กน้อยหลายคนแน่ สุกแน่ดิบนำ ตัวนี้แกงตัวนี้
ถุงยังคนหอนสะพาดอีกเนาะ ก็คือพอ
ทุกคน ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้นะ หลายคนมื้อนี้ กินหลายคนกินข้าวสามัคคี เอา ถือว่าข้อยก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่ม เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน บัดนี้ก็สิได้พักผ่อน นอนเอาแฮงจักหน่อยลงเฮ็ดเวียกต่อทุกคน ขอความขอบใจนำ FC ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้แต่ต้นจนจบ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป นี้ต่อไปเด้อทุกคน ขอบใจหลายๆ